เป็นเกียรติคักที่เคยฮักกันสุดหัวใจ หนูร้องไม่จบทุกคน <laughs> เดี๋ยวหนูไปหัดร้องมาให้ฟังนะคะ เดี๋ยวหนูไปหัดร้องให้สู่ฟังเด้อ พระบิดาขอเพลงแน่เอาเพลงอะไรคะ มีบุญสีใดอยู่บ่จ้าของฟรี ได้ค่ะ ได้ทุกคนหนูบอกเลย ว่าได้ทุกคนนะคะ ไม่ต้องแย่งกันนะคะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ไหนๆก็ไหนๆเลย <laughs> สวัสดีคุณพีนะคะ คุณพีสนใจเซรั่มไหมคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแจกตัวเทสให้กับทุกคนก่อนนะคะ เพราะว่าสินค้าตอนนี้ยังไม่เปิดตัวสินค้าเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้หนูจะเอามาบอกกล่าวให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกคนก่อนนะคะ แต่ว่าเราก็จะร้องเพลงก่อน ทุกคนต้องใจเย็นๆ จากเพลงนะครับ เอาเพลงหยังค่ะ สวยขึ้นเหมือนเดิมเลยนะเรา โอ้ยน้องขอบคุณหลายๆนะคะ เด็กหัวดี วันนี้อกหัก พี่ต้องทำไงดี อ๋อ พี่สาวคนสวยเป็นอะไรคะ ใครทำให้พี่หนูอกหักนี่ <laughs> เดี๋ยวหนูจะร้องเพลงเศร้าๆให้ฟัง น้องเสือขาด หรือสไตล์ค่ะ <laughs> มันเป็น มันเป็นแบบนี้อยู่แล้วค่ะทุกคน อันนี้ซื้อพร้อมกับพี่หนึ่งนะคะ เสื้อตัวนี้ซื้อซื้อคู่กันกับพี่หนึ่งนะคะ ของพี่หนึ่งก็มี ขอเพลงกระท่อมทำใจ ขอเพลง ขอเพลงอกเสื้อคู่ <laughs> เสื้อคู่นะคะ เสื้อคู่กับยายหนึ่งนะคะ ขอณหน้าทองหน่อยครับ ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหล หลงไหลหรือเปล่าวะ ให้ทองที่แปะหน้าฉัน จะร้องผลงาน เพลงนี้ให้ฟังก่อนนะคะ มันบ่แม่นของง่าย มันบ่ตายแต่มันคิดฮอด สบายดีอยู่แม่นบ่ ดีบ่ชีวิตใหม่ ส่วนอ้ายบ่ปานใด ยังตัดใจบ่ได้อยู่ คิดฮอดแต่มื้อเก่า มื้อเรายังเคียงคู่ คงลืมยากเติบอยู่ ญ้อนเจ้ายังคู่อยู่ในใจ สิผ่านมาหลายวันเดือนปี แต่ภาพเจ้านี่ติบ่เคยหายไป ยังชัดเจนอยู่ในหัวใจของน้องตลอดมา มันบ่แม่นของง่าย มันบ่ตายแต่มันคิดฮอด ยังฮักหลายแต่บ่มีสิทธิ์กอด เฮ็ดได้แค่คิดฮอดเท่านั้น บ่มีมื้อใดสิลืมได้มื้อเรายังมีกัน ยังชัดเจนอยู่ทุกเหตุการณ์ อ้ายบอกฮักมื้อนั้นน้องยังจำบ่ลืม ขอบพระคุณแม่นกแล้วก็แม่แหม่มด้วยนะคะสำหรับดอกกุหลาบนะคะ คุณแม่คนสวยทั้งสองท่านนะคะ แล้วก็พี่ก๊อต แล้วก็พี่ๆทุกคนที่ส่งเข้ามาให้หนูนะคะ <laughs> สำหรับใครที่สงสัยว่าหนูจะมาแจกอะไรนะคะ เดี๋ยวรอจบเพลงนี้ก่อนนะคะ เข้ามาฟังเพลงด้วยกันนะคะทุกคน เจ้าคงลืมบ่ยากบ่ลำบากปานใด มีคนปัดกวาดหัวใจป้อนเรื่องใหม่ให้จำ คงเหลือแต่น้องนี่แหล้ว ยังจำได้ทุกการกระทำ คิดฮอดแต่เจ้าซ้ำซ้ำยังจำบ่ลืม สิผ่านมาหลายวันเดือนปี แต่ภาพเจ้านี่ติบ่เคยหายไป ยังชัดเจนอยู่ในหัวใจของน้องตลอดมา มันบ่แม่นของง่าย มันบ่ตายแต่มันคิดฮอด ยังฮักหลายแต่บ่มีสิทธิ์กอด เฮ็ดได้แค่คิดฮอดเท่านั้น บ่มีมื้อใดสิลืมได้มื้อเรายังมีกัน ยังชัดเจนอยู่ทุกเหตุการณ์ เจ้าบอกฮักมื้อนั้นน้องยังจำบ่ลืม บ่แม่นของง่าย มันบ่ตายแต่มันคิดฮอด ยังฮักหลายแต่บ่มีสิทธิ์กอด เฮ็ดได้แค่คิดฮอดเท่านั้น บ่มีมื้อใดสิลืมได้มื้อเรายังมีกัน ยังชัดเจนอยู่ทุกเหตุกา น อ้ายบอกฮักมื้อนั้นน้องยังจำบ่ลืม ขอบคุณสำหรับเพลงเศร้าของคนอกหักค่ะ น้องเบลคนสวย ยินดีมากๆค่ะ ถ้าไม่เป็นการรบกวน ก็อย่ารีบไปไหนเลยนะคะ ทุกคนอยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะคะ <laughs> ขอบคุณพี่หมีแล้วก็แม่แหม่มด้วยนะคะ แฟนเก่ากลับใจ ผู้สาวน้องเรื่องมีแต่ผู้งามๆเนาะ ขอบคุณค่ะ ขอเพลงน้องมาส่งทางได้ค่ะ เดี๋ยวจัดให้นะคะ โรคซึมเหล้าหน่อยครับ <laughs> มันร้องว่าจั่งใดเกาะ ยังลืมแฟนเก่าบ่ได้ก็เลยเข้าไป search ใน Google อยากสิลืมแฟนเก่าเหลือเกินต้อง search หาคำว่าจั่งใด บ่อยากเหลือเศษซากความฮักที่อุกอั่งคาอยู่ในหัวใจ ต้องเฮ็ดจั่งใด จั่งสิลืมเจ้าได้สักที สิให้เมาดีกรี ไปอีกกี่ไห สิให้นอนฮ้องไห้ไปอีกกี่หน คนบ่มีหัวใจ เมาให้ตายอ้ายก็บ่รู้ตน ชีวิตกว่าสิมม คืนแห่งความเหงา จนน้องเป็นโรคซึมเหล้าขาดเหล้าแล้วมันสิเหงาเหงาแล้วเดี๋ยวมันสิเศร้า สาเหตุก็เป็นญ้อนเจ้า เอาหัวใจน้องไปย่ำยี เป็นโรคซึมเหล้าอาการบ่ค่อยสู้ดีบ่มีฮอดสมาธิ สิหายใจให้มมคืนนี้ คันบ่มีดีกรี คงสิตายไปแล้วฮู้บ่ นี่คือนักร้องหญิงที่ผมชอบที่สุด ขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะคะ ขอบคุณที่